สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนางสาวสุภาวดี เรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง คือ หนึ่ง กรณีพักงานไม่มีกำหนดและไม่จ่ายค่าจ้าง สอง กรณีไม่ใช่การพักงานเพื่อการสอบสวน เมื่อไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไปและไม่จ่ายค่าจ้าง ถือเป็นการเลิกจ้างตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด วรรคสอง ข่าวประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพหก มอบหมายให้นายสรายุทธ ลีลาปิยวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายศักรินทร์ ช่วยชูฤทธิ์ และนายพีรพงษ์ เฮงเจริญสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจความปลอดภัยโครงการก่อสร้าง เขตบางกอกน้อย เพื่อให้นายจ้างและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยร่วมกันบริหารจัดการเชิงป้องกันความปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎกระทรวงด้านความปลอดภัยและสภาพแวดล้อมการทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้าง วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพหก พร้อมด้วยนางสาวชนาการ ร่วมเงิน นิติกรปฏิบัติการ นายพีรพงษ์ เฮงเจริญสุวรรณ และนายอำลำ ยาหะเม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมโครงการจัดการความรู้ การปฏิบัติต่อข้อมูลข่าวสารของกรม ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพหก มอบหมายให้นายแทน จอมกระโทก นางสาวสุภาวดี เรืองรัศมี และนางสาวพรรณราย ปาเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายพระพร พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผลการปฏิบัติงาน สรพหก รับคำร้องลูกจ้าง เก้า เรื่อง สิบสี่ ราย เป็นเงิน ห้าล้านสี่พันสามร้อย บาท เรื่องดำเนินการเสร็จ เจ็ด เรื่อง แปด ราย เป็นเงิน เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สามารถติดต่อเราได้ที่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน